สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับ วันนี้น้องมาเสียสิมา ตัดไหลนะครับผม ที่เฮา เสียบไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ เก็บไปเรื่อยพี่น้องมื้อเช้าก็เก็บสตอพี่น้องซ้อมเห่าครับผม โอ้ได้หลายครับ ปวดหลังพี่น้องรู้สึกว่าปวดหลังเนี่ย เฒ่าแก่ก็เป็นคนคัดเนาะครับ หนุ่มเมืองศรีครับสาวเมืองขอนจะเป็นคน เก็บโอ้ได้หลาย เก็บคิดเบิ่งตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าสองเห่าพี่น้องฮอดเที่ยงคัก จังแล้ว ตอนนี้เฒ่าแก่ก็ยังขัดบ่แล้วครับผมได้หลาย ปกติเก็บซีถ้าเก็บซีนี่โอ้ยพุ่นละตอนแรกยังสิแล้ว เพราะมันหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง เริ่มหลายแล้วครับ เพิ่นก็เลยให้แบ่งเก็บ สองมือเก็บสองเห่า สองมือเก็บจังซี่นะครับไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเก็บเทื่อเดียวบ่ไหวครับคนคัดก็คัดบ่ทันพี่น้อง เพิ่นก็เลย ต้องแบ่งครับแบ่งเก็บ สองมือเทื่อ มือละสองเห่า โอ้เทื่อสิแล้วก็โดนครับใช้เวลา แล้วก็ก้มเลยพี่น้องก้มแบบ พวกกระเทินไหมก้มจังซี่ไหม ก้มแล้วก็เก็บเก็บเก็บไปตามร่อง ปวดหลังแต่ว่าเวลา เศร้าเฮ็ดแล้วมันก็ไข้แน่ครับ เก็บแล้วก็ นี่ครับเพิ่นให้มาตัดไหลเขาก็ต้องเฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยมันนะบ่ต้องฟ้าวครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามครับผม บ่ายสามโมงเกาหลี บ้านเฮาก็ประมาณบ่ายโมงนะครับก็สิต่างกัน เวลาเมืองไทยประมาณสองชั่วโมงนะครับผม เฮ็ดไปแล้วครับพี่น้อง พอได้ เงินเพิ่น พอได้ส่งกลับบ้านเนาะ ให้ลูกให้เต้า ค่าอยู่ค่ากินให้พ่อให้แม่ นี่แหละครับชีวิตต่างแดนพี่น้อง เวลาเมื่อยเวลาท้อก็ อดเอา มันต้องสู้หลายๆอย่างครับ แม่นว่าสู้แค่ งานนะสู้กับอากาศบ้านเขาช่วงนี้แฮ่งหนาวครับ ติดลบห้าองศาเมื่อเช้านะ สู้กับอากาศสู้กับ ความคิดถึงบ้านคิดฮอดบ้านเนาะครับเนาะ จั่งใดเราก็ต้องสู้ครับผมเพื่อคนที่เราฮักมันสิขึ้นมาแต่ละเทื่อพี่น้องคิดฮอดบ้านมันสิขึ้นตอนเช้านี่ตื่นขึ้นมานี่ หนุ่มเมืองศรีนี่ อยากคิดฮอดบ้านที่สุด บ่อยากลุกครับผมบ่อยากลุกขึ้นมาเฮ็ดงานอยาก ตื่นขึ้นมาแล้วเห็นลูกเห็นพ่อแม่จั่งซี้นะครับก็หยอกลูก เตรียมตัว แต่งตัวให้ลูกไปโรงเรียนจั่งซี้อ่าไปส่งลูกไปโรงเรียนจั่งซี้ ครับก็พู้นล่ะครับ สองสามปี คิดว่าสิอยู่สิอดเอานะครับให้มันเพื่ออนาคตเรา เพื่ออนาคตลูก เพื่อครอบครัวเจ้าของครับ เมื่อยก็อดเอาพี่น้องครับครับ ผู้ใดกำลังสู้อยู่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ สู้ครับพี่น้องเศรษฐกิจจั่งซี้ก็อยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศ อยู่ยุโรปหรือว่าอยู่ พู้นล่ะครับ เกาหลีนำกันอยู่ไทยก็สู้ไปนำกันพี่น้อง สู้ๆครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอีสานคนไกลบ้านนะครับพี่น้อง กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าสิมา พาพี่พาน้อง เบิ่งพันธุ์สตอครับเดี๋ยวสิอธิบายให้ฟังเพื่อไปปลูกอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม